นี่ครับผม ข้างหนึ่ง แต่ว่าพื้นที่เอายาก ที่บ่ เสมอ ตั้งบันไดยากครับผมตั้งสูง มาติดตามนะครับผม อุปกรณ์ครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ ผมย้ายต่อเหมือนเดิมครับ น้ำมัน สำลีครับ แล้วก็พันโจ
หมวกนี่
อันนี้หมวกป้องกันเซฟครับนิดหน่อย อันตราย
เอายากเอายาก
ด้านนู้นครับ พันก๊อฟ
แหลมเลยพี่
กับพันเหงียนครับ
คุณเนี่ยไป
นี่ครับรังต่อเราจะอยู่นู่น เดี๋ยวติดตามชมผลงานครับ ส่งตืมครับ
สามสี่ห้อง โอ้ยอยู่บ้านนี่เก้า
น้ำมันผสมสำลีครับแล้วเบนซิน
น้ำมันผสมสำลี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ว่ากินเหล้าก็ลิ้นพันนี่กัน
หลายก็เขาเจ้า
อิ่มแล้วดิ ตากล้องอิ่มแล้วมันจะสินอนแล้วตากล้องง่วงนอนแล้ว
ง่วงแล้ว
กินเกา
ใส่เติมไปอีกนะ
ยุ่งกับไร
เออนั่นแหละ โอ้แต่ว่าหดอีกเนี่ย <laughs> เสียบไปอีกเนี่ย หน่อยอยู่
เอาไม่ถึงนาทีเลยพี่
เนี่ย พอได้ที่แล้ว
เฮ้ยฉันหลาย
เงินเนี่ย
ๆ
ขนาดสั่นมัน เงียบแล้วมันเงียบแล้วยังไปสั่นที่ กำลังจะอุด
ไปบ่
เฮ้ยคนแหลมเลย
นะครับ ได้ผลครับ เรียบร้อย โอเค
โอเคแมว
ผ่านครับ ผ่าน สบายครับ
ซ้ำขนมจิ ไว้เออซ้ำขนมจิ
เหมือนกับเอาขนมนะครับ ช่างก๊อฟบอกว่าแหลม แหลมว่างั้น เบาๆหน่อยนะเบาๆหน่อย เบาๆเบา
หาห้างมาแจกกระเป๋าลงมาก่อน
ๆเนี่ยมันจะเป็นที่เรา
แจ้งบ่ เนาะ ให้มันเงียบก่อนเนาะ
เออมันเงียบก่อน
หาตัดปูออก
ให้มันเงียบก่อนมันเงียบก่อน
กินมันได้เล่นแล้วก่อยลงมา
รอให้มันนั่นก่อนนะครับ สลบก่อน
จับไปเด้อจับไปเด้อ
พื้นที่ของผม
จับไปเด้อไอ้อย่าลงมาเด้อ
เออ
ให้มันสลบก่อนนะครับ ต้องรอก่อน
เออมิดก่อน
ให้มันมิดก่อน
ข้างหลังมันเป็นสาวไอ้
ให้มันมิดก่อนนะครับรอลงมาแล้วครับ
ข้างหลังเห็นเป็นสาว
ช่างก๊อฟไอเซียนก๊อฟบอกว่าพานก๊อฟบอกว่าให้รอให้มันมิดก่อน
ให้มันมิดก่อนสิถ้ามันเป็นสาวเดี๋ยวผมไปทิ้มตัวเลยนะเนี่ย
ครับ
ให้มันอยู่ซื่อๆก่อนนะ
ถ้าไม่มิดเดี๋ยวจะได้วิ่งกันนะครับ
อันไอ้กัน
มิดแล้ว
กันเอาอีก
โอเคไป
โอเคเอาแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวเลยเอาเลย
มีดบ่ต้องมันบ่
จัดไปเลยละพี่
ไม่
ฟันหน้าฉอกๆก็ได้
เบาๆเนี่ยมันแตกอีก เคลียร์ก่อนเคลียร์ ด้านข้าง
ยันขึ้นมาได้
ซ้ายมือ เบาเบา ผ่าน
เป็นบ่ติ
เป็นไหม ไอ้เป็นละลงมา
บ่เป็น บ่เป็นรหัสบ่บ่เป็นรหัสติจะลงมาบ่
มาเปลี่ยนรหัส
บ่เป็นรหัสติ
แม่งที่ตัว
ฮะ เคลียร์เทิงเคลียร์เทิง ตื้อมือใส่ก่อน เคลียร์ นั่นละ อย่ารุนแรงไหล เบาเบานั่นแหละ อีกเคลียร์บ่ขาด งาน้อย มีเคลียร์หนึ่งนั่นละโอเค เอา ได้แล้วครับ
แจ๋วบ่
แจ๋วแล้วครับแจ๋วแล้ว
โคตรจะแหลก
บ๊อบ งูแม่นเดี๋ยวเราลงมาก็ได้ลงมาก่อน
ยังดิ้นอยู่ได้ยังดิ้น
โอ้โห
เฮ้ยชิกชิกชิกจับดูจับดู
จับจับเจ้าเลยอย่าสูบเราไว้ทุกคนเลย
จับกิ่งเทิงจับกิ่งเทิง
เกือบบรรลัยไหมล่ะพี่
เกือบบรรลัยแล้วครับ
หัวใจหักความเลยมันนี่
ไป
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ไม่ไหวครับ พานกอบนี่บ่ไหวเลยพานกอบนี่
วาง ลูกวางลูก
เหมือนจะรุดมือเลย
วาง
เราแค่ทดสอบครับ
YouCut สิ่งหนึ่งไว้ ว่าหัวใจหักความไม่ตอนไหนต่อตาว่า
นี่นะครับ เกือบเกียบ
ฮะไอ้ตัวอย่าไม่ตายย้อนยาสูบ
เหยียบตายย้อนยาสูบครับพวกนึงกัน
เฮ้ยทดสอบหน่วยซิลครับ
ค่ายาสูบ
โอ้ยกบให้ดู
เฮ้ยโคตรแหลมเลยพี่
โอ้ยเป่า
ไม่ต้องเป่าแล้ว
โอ้ย
ลองเลย
มันบ่มันตายดิ
ตาย ตั้งงามๆตายก่อน
จะเป่ามหา นิย
จับนี่จับคอนมือกูจับนี่
ม
อย่าไปตุ้ยล่างตุ้ยล่างมันแตก
โอ้โห
อีสัตว์
อุตส่าห์เนี่ยท่องคาถาเราไปเป่าก่อน
เป่า นะครับ
อุดร
เป่าอยู่ครับเป่าอยู่
สมีแห่งเลย
ไล่ล่มครับไล่น้ำมันออก
เอาละวะ
มันจะไปตายย้อนกินปากไว้
ไอ้สงสัย
ตายกันย้อนกิน <laughs> เหล้า
สงสัย
กินปากนี่แหละ
เอาไอ้ตัวนี้กู
ดิ้นดิ้นเลย
เฮ้ยแรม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 
แล้วเขามันดินหรือ
กันยากันมันดินแล้วพ่อ
อุดเลยอุดเลยอุดเลย
มันมีตัวดิ้นอยู่ดิ
เดี๋ยวมันดินแล้ว
โน่
ดินแล้ว
โอ้ยคนแหลมเลย
เอา ปิดแล้ว
ป้าบ
ยกโชว์นะโชว์นะ โชว์นะ
งกลัวเนี่ย
ยกโป้นะเอ้ยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยวันนี้ก็
ตายเอาอุปกรณ์แล้วคน
เสร็จภารกิจครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่
ป้าบเข้าไปหนึ่งทีเสร็จเลย
อัน
ข่อยมาผู้เดียวดิบาทเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามกด แชร์นะครับ
ข่อยมาผู้เดียวดิ
ทีมงานเรา
พี่ร่อง
เรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้วมีอะไรเราก็
โอ้ห้างมันผุแล้ว
เดี๋ยว ให้ชมกัน
โอ้
เรื่อยๆ
ติดตามเราไว้กัน
อย่าจับทั้งไก่จับทั้งเทิง
นา พี่โจครับ
เอาเด้อ
เดี๋ยวก็จะญาติกันบอกหรอกที
ญาติกันเว้าดอก
ขอเด้อ
มัดหัวไม่ใส่กก ย่างน้ำเด้อ
รัดกดเลาะห่างนะ
อวยหูออกทั้งกูเดี๋ยวอวยมาทั้งกู
ยันบ่คือ
เนี่ยมันเกี่ยวสองเส้น
โอ้ก็เป็นแต่
เอาไปคุยมึง
ลูกเอะ
ว่าละ เกี่ยวกุ้ยนี่ก็ได้กุ้ยมัดสองเส้นแล้วนะห้าถึกสนิมถึกยังมันอยู่
ลอง มัดหัวไม่ใส่กกย่างทั้งเทิงมันบ่อยมันหัวดอม
เห็นเราออกนี่หูนะเอา หูนะ
โอ้คือขากคือขากอยู่
มันดีอยู่
เฮ้ยขี้มาขี้มาดู
ไป
บ่ขี้เอามา
ยิ้มก็อยู่หันล่ะน้ำร่องกันล่ะ
บ่เอาไว้ได้
ขี้มันเงี้ยมือน่ะ
อยู่เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวมันหมุนแม่มันเนี่ยมันอยู่นี่
อยู่หันน้ำมันไหม
เอาเกินได้ถุงแล้วได้ถุงแล้ว
บ่ผมใส่ถุงแล้ว
มันออกมาตอน
จะเป็นญาติจะบริเถียง
อย่าทำบริเกีย
ยานุปัสนะ
โอ้ยกินเหล้าจะได้พักกันกินได้
ข่อยก็ว่าจั่งซั่น ล่างซิมมื้อนี้ก็ส่ง แรกๆก็
ใช่อยู่ไหม
เออแรกๆก็ส่งเงินวิ่น
ถ่ายอยู่ ถ่ายอีก
ต่อไปก็ส่งได้ที่
นี่นะครับ รังต่อที่เราย้ายมาวันนี้ย้ายมา เฉียงนาหัวหน้าโจครับ เป็นรังที่สี่ครับ อันนี้ พานแปะกำลังขันให้แน่นอยู่ครับ
ว้าวคันแน่ล่ะ ตายกวนจ้ะ
โอ้มันคือขากแล้วมันแลน
ก็จะมี วันนี้ทีมงานเราก็จะมีพานเหมียนพานก๊อฟครับเมาหักแดก ก็ไม่ได้เมาครับ เขาเรียกดีกีเข้าเส้น
เอาแน่นแล้วนี่
ผูกลวดผูกลวด
แน่นแล้วนี่นะ
ลวดยืดหัวใส่ต้นไม้ไว้บ่อยมัน
อันนี้เรา
เอาเลยคนเบิร์ด
จะเปิดสำลีออกนะครับ
อย่าเฝ้า
กวบกัน
เห็นว่ายันอยู่นี่
ไหน
เขาก็ว่ามัดนิ้วหัว
อุ้ยมันทิ่มรัง
กลางๆ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาขึ้นเครื่องเลยพี่
ใช้ต้นไม้
แต่ว่าอย่าไปใกล้ห้างทั้งขวามือ
ลองฟังเสียงดูในรังครับมันจะดังไหม ครับ ตัวเริ่มขยับแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วครับ เอา ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราติดตามดูพรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูอีกทีครับ ว่าจะอยู่หรือเปล่า